แต่ว่าบางทีก็ติดภารกิจอย่างเมื่อวานนี่ก็ ไลฟ์สดจากประเทศสวีเดนนะคะสวัสดีทักทายเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก ทั่วโลกนะคะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆก็แล้วแต่เขา <laughs> แล้วแต่ว่าเขาจะว่ายังไงก็ว่ากันไปตามนั้นนะคะอืม ร้อนมากค่ะทุกคนค่ะ พี่สุไปหาหมอเมื่อวานแล้วออกไปเดินไปขึ้นรถเมล์นะคะจากที่โรงพยาบาลไปขึ้นรถเมล์นะคะ อะไรก็ว่าได้เมื่อวานนี้ค่ะอืมวันนี้ก็เลยเหนื่อยๆนิดนึงค่ะก็เลยขึ้นยืนยันตัวตนก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> สะสม คนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะมีมีผู้ช่วยอะไรประมาณนี้ในครอบครัวนะอย่างพี่สุนี่ไม่มีผู้ช่วย ขอยืนยันตัวตนนะคะว่านี่คือตัวตนที่แท้จริงนะคะไม่ใช่ตัวปลอมค่ะ <laughs> ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบพระคุณที่ น้อยไปอะไรประมาณนี้ทั้งๆที่เราก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเยอะแล้วก็ตอบคอมเมนต์เยอะอยู่นะทุกคนค่ะอืมแต่ก็อย่างว่าแหละระบบก็คือระบบนะ คอมเมนต์อุตรุด <laughs> ตอบคอมเมนต์ก็อุตรุด <laughs> เยี่ยมบ้านเพื่อนก็อุตรุด <laughs> ช่วงนี้ก็มีภารกิจนะคะทุกคนค่ะก็อย่างที่บอกเนาะเพื่อนๆทุกคนก็คงจะต่างกันนะก็คงจะมีภารกิจ เรามีส่วนร่วมกับเพื่อนเยอะแต่ทำไมระบบเขาถึงไม่ ไม่ไอ้นี่ให้เราก็งงอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนเวลาท้องถิ่นในขณะนี้นะคะ สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีนะคะค่ะเพื่อนๆ ยังไงดีก็ขึ้นไลฟ์สดยืนยันตัวตนไว้ก่อนนะคะวันนี้ค่ะจะสักโมงนึงนะคะอาจจะ ค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะคะยินดีต้อนรับค่ะค่ะก็ถ้าเกิดว่าไม่ชาร์จแบตไปด้วยไลฟ์ งานของแพท เฟซบุ๊ก อยู่นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะที่แวะมาส่งพลังบวกพลังใจให้กันค่ะ เกียกยักษ์บ้างเหมือนจะตกเวทีนะคะทุกคนค่ะ <laughs> พี่สุก็เลยต้องนั่งนั่งมองจออย่างเดียวนะคะทุกคนค่ะทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ไหนมาเด้งหน้าบ้านเราเราก็เข้าไปทักทายหมดอืม แม้กระทั่งหลังบ้านเราก็แอบไปเข้าอืมแล้วเราไม่มีปฏิสัมพันธ์ยัง น้อยไปอะไรประมาณนี้ทั้งๆที่เราก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเยอะแล้วก็ตอบคอมเมนต์เยอะอยู่นะทุกคนค่ะอืมแต่ก็อย่างว่าแหละระบบก็คือระบบนะ ทุกคนค่ะ อีกสี่ทุ่มกว่าค่ะตามตามที่พี่สุพาไปดูในคลิปนะคะก็คืออ่าพระอาทิตย์เข้าอยู่ยาวนาน ติดลบเนี่ย เรายังแบบว่าโอเคเราก็จะปรับปรุงกว่าอะไรประมาณนี้แต่การที่ ผู้ติดตามเราติด เวลาท้องถิ่นในขณะนี้นะคะ สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีนะคะค่ะเพื่อนๆงานของแพท เฟซบุ๊กอยู่นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะที่แวะมาส่งพลังบวกพลังใจให้กันค่ะ ค่ะค่ะสวัสดียินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมานะคะแวะทักทายพูดคุยกันได้นะคะค่ะ สามสิบองศาเนี่ยเอาการเชื่อมต่อช้าอีกทำไมถึงเชื่อมต่อช้าล่ะคะดิฉันก็นั่งอยู่นะคะ สัญญาณเข้าการเชื่อมต่อเขาไม่โอเคเลยอะค่ะพี่สุก็พยายามอยู่ว่า เกิดอะไรขึ้นค่ะพี่สุเรากลัวตกเวที เลยร้อนมากร้อนจนแบบว่าโอ้โห จะเดินไหวไหมเนี่ยแต่ก็ต้องเดินนะนะเพราะว่ามัน ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ งานหนักเมื่อวานหลังจากหาหมอนี่อ่วมอรไทยเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ตื่น ค่ะวันนี้ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับค่ะค่ะชั่วโมงนี้สงสัยพี่สุดจะต้องได้ขึ้นชั่วโมงเดียวค่ะทุกคน ไปตอบเมนเพื่อนแล้วไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเป็นบางส่วนนะคะไปครบบ้านนะคะ ขอพันเดียวติดลบเลยโอ้ยชอกช้ำระกำใจมากเลยค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ยังสู้อยู่นะคะเดี๋ยววันนี้มีแรงแล้วเดี๋ยวจะ อย่างเงี้ย อืมแบตก็ไม่พอนะคะทุกคนค่ะแต่พอชาร์จแบตไปด้วยนะคะก็ทำให้เครื่องร้อนการเชื่อมต่อ <laughs> กำลังใจให้กันค่ะสวัสดีค่ะป้าสุมาทักทายก่อนนอนจ้าสวัสดีจ้าน้องพินนี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะ ทุกๆกำลังใจนะคะที่แวะมาส่งพลังบวกพลังใจให้กันนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะอืมตอนนี้ระบบก็ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ ตื่นสายด้วยค่ะฝนตกหนักโอเคป้าแตรู้เรื่องขอบพระคุณมากๆเลยป้าแตที่แวะมาทักทายกันค่ะอืม เอ่อ อะไรก็ว่าได้เมื่อวานนี้ค่ะอืมวันนี้ก็เลยเหนื่อยๆนิดนึงค่ะก็เลยขึ้นยืนยันตัวตนก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> สะสม สัญญาณเข้าการเชื่อมต่อเขาไม่โอเคเลยอะค่ะพี่สุก็พยายามอยู่ว่า เกิดอะไรขึ้นค่ะพี่สุเรากลัวตกเวที ร้อนสุดๆหลังจากหาหมอแล้วค่ะ เดินออกจาก คลินิกหมอช่วงบ่ายเดินออกจากโรงพยาบาลช่วงบ่ายนี้ กำลังใจให้กันค่ะสวัสดีค่ะป้าสุมาทักทายก่อนนอนจ้าสวัสดีจ้าน้องพินนี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ไม่น่าจะไหวแล้วค่ะ <laughs> ยืนยันตัวตนแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นนะคะวันนี้ค่ะเหนื่อยจริงๆค่ะคุณสายทิพย์บอก ใช่ค่ะอ่าไม่รู้ว่าสัญญาณเขาเป็นอะไรนะคะสะดุดสะดุดอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะขออภัยจริงๆค่ะเนื่องจากว่าวันนี้ เพิ่มนิดเดียวเองค่ะก็ ตอบคอมเมนต์กันอุตลุดนะคะตอบจนจนหน้ามืดแล้วค่ะ ไหนเลยค่ะเมื่อวานได้ไปหาหมอมาหลังจากหาหมอเสร็จเป็นช่วงจังหวะช่วงบ่ายพอดีโอ้โห ร้อนสุดๆร้อนจนแบบว่า ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนแล้วไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเป็นบางส่วนนะคะไปครบบ้านนะคะ ขออภัยว่าพี่สุ ขึ้น เดี๋ยวค่ะจะได้เวลาไปตอบอีกทีนึงค่ะ ขณะ คลิป ทุกๆกำลังใจนะคะที่แวะมาส่งพลังบวกพลังใจให้กันนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะอืมตอนนี้ระบบก็ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ เขาแจ้งมาว่าติดลบอืมเพราะว่าเรามีส่วนร่วมกับเพื่อนน้อยเราก็ว่าเอ๊ะเรามีส่วนร่วมน้อยยังไง หน้าบ้านตัวเองอะว่าใครจะมาเด้งหน้าบ้านอะไรเงี้ยพักผ่อนเยอะๆนะดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะจ้าป้าแต่เช่นกัน ใช่ค่ะอ่าไม่รู้ว่าสัญญาณเขาเป็นอะไรนะคะสะดุดสะดุดอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะขออภัยจริงๆค่ะเนื่องจากว่าวันนี้ มีการปฏิอ่ามีมีมีความปฏิสัมพันธ์น้อยเออมีส่วนร่วมน้อย โอ้ไม่น่าจะเป็น งงไหม <laughs> แล้วก็ ผู้ติดตามลดลงอันนั้นเราไม่สามารถที่จะไปบังคับเขาได้เนาะเขาจะ คอมเมนต์แล้วก็เยี่ยมบ้านเพื่อน ทุก แทบจะทุกหลังเลยก็ว่าได้นะคะแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไร ไหนเลยค่ะเมื่อวานได้ไปหาหมอมาหลังจากหาหมอเสร็จเป็นช่วงจังหวะช่วงบ่ายพอดีโอ้โห ร้อนสุดๆร้อนจนแบบว่า มาขึ้นไลฟ์แบบว่าช้าค่ะแล้วก็มาแบบว่า เหนื่อยๆนิดนึงนะคะทุกคนค่ะเมื่อเมื่อวานนี้ภารกิจล้น ค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะคะยินดีต้อนรับค่ะค่ะก็ถ้าเกิดว่าไม่ชาร์จแบตไปด้วยไลฟ์ คุณ เอ ไอ ค่ะพี่สุก็พยายามที่จะตอบคอมเมนต์ให้ให้ให้ไวนะคะให้เยอะนะแต่ว่าบางทีก็ติดภารกิจอย่างเมื่อวานนี้ก็ ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับค่ะค่ะชั่วโมงนี้สงสัยพี่สุจะต้องได้ขึ้นชั่วโมงเดียวค่ะทุกคน ชมอยู่สามท่าน เรามีส่วนร่วมกับเพื่อนเยอะแต่ทำไมระบบเขาถึงไม่ ไม่ไอ้นี่ให้เราก็งงอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนให้กันค่ะคือตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> พอขึ้นไลฟ์สดแล้วก็ หน้าจอก็ดีเลย์บ้าง ทุกๆกำลังใจนะคะที่แวะมาส่งพลังบวกพลังใจให้กันนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะอืมตอนนี้ระบบก็ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ คุณ เอ ไอ ค่ะพี่สุก็พยายามที่จะตอบคอมเมนต์ให้ให้ให้ไวนะคะให้เยอะนะแต่ว่าบางทีก็ติดภารกิจอย่างเมื่อวานนี่ก็ ก็แล้วแต่เขา <laughs> แล้วแต่ว่าเขาจะว่ายังไงก็ว่ากันไปตามนั้นนะคะอืม ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับค่ะค่ะชั่วโมงนี้สงสัยพี่สุจะต้องได้ขึ้นชั่วโมงเดียวค่ะทุกคน ให้กันค่ะคือตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> พอขึ้นไลฟ์สดแล้วก็ หน้าจอก็ดีเลย์บ้าง ค่ะค่ะสวัสดียินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมานะคะแวะทักทายพูดคุยกันได้นะคะค่ะ สามสิบองศาเนี่ยเอาการเชื่อมต่อช้าอีกทำไมถึงเชื่อมต่อช้าล่ะคะดิฉันก็นั่งอยู่นะคะ อืม อืมแต่วันนี้นะ พอบอกอ่าองศา